สวัสดีเพื่อนๆ พบกับผมทีกับเกม Rollercoin วันนี้เรามีกิจกรรมใหม่ติดติดกัน2วันเลยเนี่ย กิจกรรมที่แล้วก็อันนี้ไงที่ซื้อเครื่อง 200 เครื่อง นี่วันนี้มีทีเด็ด สำหรับเพื่อนที่ยังไม่เล่นหรือเล่นอยู่คือแบบ perfect จัด นี่ quest ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย แต่กิจกรรมมาแล้วอ่ะคือต้องอัปเดตก่อนอ่ะ นี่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  ตอบคำถาม ลุ้น 10,000 เหรียญ R โห ถามว่าผมทำได้ไหม <laughs> ผมทำไป1อัน ได้มา 0.03 แต่ คือมันมีกิจกรรมเรื่อยๆนะครับวันนี้ทั้งวัน อันนี้สองเหรียญ R ก็จะต้องลองไปทำดูเดี๋ยวทำคลิปกัน ก็คือตอนเนี้ยดูดีที่หนึ่งอ่ะ ที่หนึ่งอ่ะทำไปสามไอ้นี่เองนะ ได้มา52อ่ะ52เหรียญอ่ะ นี่ดูโคตรพีคสองคนนี้นะครับ ทำไปสอง อย่างละคนละอันอ่ะ อันนี้ได้35เหรียญ อันนี้ได้39ดู สุดยอด คือแบบใครเป็นสายตอบคำถามสายอะไรนี่ บอกเลยไม่ควรพลาด จริง โอ้คนนี้ทำยับเลยนะ21อันแล้วอะ คือวันนี้เขาทำกันมาราธอนอะเพื่อนๆ คือ มีเวลา เหลืออีก4วัน18ชั่วโมง52นาที นี่คือเสร็จปุ๊บไม่ตรงไม่ตัดผมลงเลยให้เพื่อนๆทำให้ทัน ใครเป็นสายตอบคำถามสายอะไรมาครับ มาลุ้นเหรียญ R นะเล่นฟรีก็ได้ตังค์โอ้โหโคตรโหด โอเค เดี๋ยวไว้เจอกัน จุ๊บๆ